สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคน ก้อยก้อย ก้อยเสือฮ้องไห้ก้อยเสือฮ้องไห้มาเด้อ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวเดียวกัน ลูกเขากินกับอัน อันนี้ มาพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อจ้า ขอคารวะ มาอันนี้ยาวเอา ว่าแล้วก็ได้ แซ่บๆนำกันเด้อ ก้อยเสือฮ้องไห้ ผักก็มีส่ำนี้ ไปหาบักพริกพี่น้อง มา จะกินไหมเวไม่ไหม พี่น้อง ลูกข่อย พากันไปเที่ยวงานเมื่อคืนน่ะ จักรยานหาย จักรยาน หายคันหนึ่งค่ะเมื่อคืน ข่อยก็จะได้เสียเงินซื้อใหม่พี่น้องเอ้ย คนลักจักรยานเมื่อคืน หายจนได้ พยายามเลยพี่น้องว่าจะบ่ให้มันหาย บอกเขาสุรสุรอบสุรอบ หายจนได้ ครับ